ละมาให้นะ แดงฉลานอยู่ทุกคนมาให้นะ นี่ ตัวนี้หมดตึกแล้ว เอา สบายดีทุกคน นี่ก็ ขึ้นป่าทุกคนนะ ขึ้นป่าคนเดียวนะ ที่เป้าหมายเฮากะ ไปต้นมังไห้ที่เฮายิ่งเอากระเหาะมื้อนั้นแหละทุกคนนะเดี๋ยวจะไปจอบเบิ่งว่า มันยั่งอยู่หรือบ่หรือมันหมดทุกคนนะ ก็ตอนขึ้นมาก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง รถกับปะอยู่ด่านหลุมไปแล้วทุกคนนะรถไปบ่ฮอดนะ เอ้าเป็นเลิกกะ ติดตามรับชมไปนำกันทุกคนนะ ว่าเฮาสิมานบ่นะมื้อนี้นะ โอ้ลมก็แห้งทุกคนเอ้ย ทีมงานก็บ่มาน้ำซ้ำทุกคนเลย ลุยเดียวนะมื้อนี้นะ เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งต้นมังไห้พุ่นแหละทุกคนนะ ลมแห้งมาแห้งทุกคนเอ้ย เป็นกังดาษล้วนๆเลย นะเสียงนกฮ้องเชี่ยวๆอยู่ อยู่เหนือพุ่นนะ เป็นกังดาษร้อนๆเลยทุกคนนะ น่าจะมีแหละอันนกเหลืองทุกคน โหลมออกแล้วน่าจะมีนกเหลืองนะ นกเหลืองอะไรนะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งก่อนทุกคนนะ เพราะว่าเห็นนกเหลืองบินเข้าน่าจะมีต้นบางไห้นะ ไปเบิ่งก่อน มานี่ก็พบต้นมะไห้แล้วทุกคนนะ โตนกเหลืองบินเข้านะ ป้าต้อง สุกเด็กจะลานอยู่ทุกคนนะ นกเหลืองบินเข้าบินเข้าเมื่อกี้นี่นะ ยังแดงจะล้านอยู่ทุกคนเอ้ยยังดกอยู่นะ ประมาณสามทิศยัง ยังโหยอยู่ทุกคนเอ้ยขนกมาห้องกินลายเลยนะ ต้นมันแหละทุกคนเลย มันโตกับแสงแดดนะมันเราเห็นนะมาให้นะดกดกมาดกทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเฝ้าบางก่อนทุกคนเลย เฝ้าบางนี้จังหน่อยนะ นกมันบินแซ่ๆอยู่ทุกคนมันมาหามันมากินนะจับอยู่นี่นะ นกไปเปรี้ยวนะ นกเลี้ยงทุกคน ไปจับมาเลยไปจับมาเลย เดี๋ยวไปไปเบิ่งก่อนทุกคนเลย นกเป่าทุกคนนกเป่าเฮาเลยนะ เป่ามันเฮาจับกลางเคืองทุกคนนั่นนั่นนั่นโจดอยู่นะ อยู่เรื่องพนันนกเป่านะ อีแล้วอีแล้วอีแล้ว มีเท้าอีแล้วมีเท้าอีแล้ว นั่น ทั้งนกเป่าทั้งนกเหลืองทุกคนเลย รักรู้รัดเฮานะ กุกนี่นะ โอ้ลายอะไรทุกคนเลย ก็จะขึ้นไปไปเฟิร์กเอาทุกคนเลยยิงอยู่หลุมน่าจะบ่ถือดอกก็จะขึ้นไปเทิงเอา ขึ้นไปอยู่แถวกงไม้นะมันนั้นแหละทุกคนเลย ยิงอยู่หลุมนะยันบ่ถือทุกคนเลย ก็จะขึ้นไปไปเฟิร์กอยู่เทิงคนนะ กูมันนี่นะทางนกเป้านกเหลืองทุกคนได้เฮานะ รัดรัดรัดเฮานะ เดี๋ยวขึ้นไปเฟิร์กนะ จะขึ้นได้หรือบ่นะ ขึ้น เบิ่งนะ ได้ขึ้นมา เฝ้ากรมมาให้ตัวนี้นะ ตัวนั้นนะแล้วยังลงไปทุกคนนะ หางเบิ่งนกเหลืองอยู่นี่ก่อน อยู่เทิงกรงไม้เลยทุกคนเลย กับ แปดเก้าเมตรนี่แหละทุกคนเลย ไม่เชื่อ มันก็เริ่มสุกทุกคนมันก็เริ่มแดงนะ แต่นกเหลืองนะมันเฮากินหลายนะ รัดเฮาทุกคนเลย นี่นะ งาก็มาให้นั่นเนี่ย นกมันมักเข้ามาจับอยู่แถวนั้นเลยทุกคนนกเหลืองนะ แต่เฮาสิเผาลงเบิ่งบางที่มัน เฮาหรือบ่เฮากะ ยังว่ากันทุกคนเลย ละมาให้นะ แดงฉลานอยู่ทุกคนมาให้นะ ยังดกนะทุกคนนะ เรื่องพุ่นยังเต็กดกทุกคนเลย มันหากเริ่มสุกค่อยมาเมื่อก่อนนั่นนะ มันยังบ่ทันสุกมันยังบ่ทันแรงแค่นี้ทุกคนเลย เนาะแดงฉลานอยู่ทุกคน ให้ทั้งหมดนะ ทางลุมกระแปนกระปังอยู่ทุกคน ห้อยไก่ก็เห็นนะก้อยไก่เฮามาหาซากิน เฮาสิลองเฝ้าลงเบิ่ง เฮาสิลองเฝ้าลงเบิ่งทุกคนนะ เฮาก็ จะเอาอยู่นี่เลยครับมันบ่เฮาแล้วก็สิลงไปเบิ่งอันกกอยู่รูผู้พุ่นทุกคนเลย เอาเป็นแล้วเลิกอะติดตามรับชมไปนำกันทุกคน ว่าสิมานว่ามันนี้นะ เป็นอยู่แลด่านนี่ทุกคนนะ กกมาให้อยู่แลด่านนะนกเหลืองเลย เต็มเต็มเลยทุกคนเลยเมื่อตอนเช้านะน่าจะเข้าลายทุกคน กับนกเป้านะ เพราะว่ากกนี้นะมันมันสูงกว่าหมู่นะกกไม้ตามแลด่านนะ หาก ขึ้นมานี่กาได้ยิงนกเหลืองตัวนึงทุกคนนะ ตกลงไปเลยนะตกลงหลุมคนนะ หากได้จัดเป็นหนึ่งแต้มทุกคนนะ หากที่เฝ้าต่ออีกนะ ว่ามันจะเข้าอีกบ่นะ โอ้เสียดายแต่มันล่มทุกคนนะ ล่มแห้งมาแห้งนะ เอากะ ตกลงพุ่นเลยทุกคนนะอยู่หลุมพุ่นนะ นกก็อยู่หลุมพุ่นนะ เดี๋ยวที่นังเพิกเบิ่งต่ออีกทุกคนนะมันบ่เป็นตาแล้วก็ ชี้ย้ายนะกันตอนเช้าจะน่าจะเข้าหลายอยู่ หนังกะเหิงเติบทุกคนเนี่ยมันยังเฮาอีกนะ ได้ยิงเป็น ตัวที่สองทุกคนเลย ตกแล้วทุกคนเลย หนังอีกจังน้อยทุกคนเลยหนังถ้าเบิ่งจังน้อยมันโบ เข้าแล้วก็สิได้ย้ายทุกคนเลย ก็มันนี้นะเฮาหนังกะ ได้ชั่วโมงนึงเลยทุกคนเลยมันหักกะเฮาหักกะเฮาส่งโตนะ น้อยทุกคนเลย ยานมันน่าจะเฮาซับคำกับมี่ทุกคนเลย เอาทุกคนเลยตอนนี้กา ได้ลงมาแล้วนะมัน มันล่มแห้งโพดทุกคนในยานนะ นกกาโดนๆเข้าตัวนึง โดนๆเข้าตัวนึงนะเฮายิงได้ไป สองโตทุกคนเลย เดี๋ยวจะพาไปหาเก็บนะตกลงมงนี่เลยทุกคนเลย นี่ นกเหลืองทุกคนเลย โอ้ตัวนี้หมดตึกแล้ว พอดีที่สองตัวทุกคนนะ ก็ยิงเอา พอซ้ำได้กินแล้วทุกคนนะ นกนะมันเข้าลายอยู่แต่มัน พอขึ้นไปแล้วมันพะทุกคนเลย ขึ้นไปแล้วผัดมัน มันบอกเข้าอีกทุกคน ก็ยิงเอาซ้ำพอได้กินนะ เอายิงเอาได้สองตัวแล้วก็พ่อทุกคนนะ เอาลงไปเบิ่งโกกนั่นนะ ไปเป็นนั่นเลยกะ ติดตามรับชมไปน้ำกันทุกคนนะ นะทุกคนเลย หอยหมูป่านะ นี่นะประมาณ สองเตาะนี่แหละนี่ สองตัวทุกคนนะ มันมาหากินมากระบอกแถวนี้นะ หอยมันดูดนี่ นะกลับไปกลับมาทุกคนเอ้ย หอยมันทั้งหมดนะนะมันนี่ เดี๋ยวสิไปหาเบื้องทางอันมันขึ้นมาทุกคน ขึ้นมาตามรูปรูปผู้พุ่นนะ หนังเฟิกทุกคนเลย มันดูดนะน้ำมันนี้นะ เออนั่นก็เมนนะ เออนั่นมันก็มันดูดนะ แต่นี้มันมีอ่างน้ำนั่นแหละมันยังมันยังโตมนะหมูนะ มันอาศัยมากินน้ำอยู่นี่ทุกคนนะ จะไปหาลัดทางมันขึ้นมาทุกคน นี่ทางมันกลับไปนะ ออกพี่ก็มีได้หอยมันโลบไปนะ เป็นทางเข้ามาผัด โมมี่ห้อยสัตว์ทุกคนเลย ห้อยหมูกับบ่มี่นะ เข้ามาบ่อนนี้นะ เพราะว่ามันเป็นจะลายไปนั่นนี่นะนี่ ลายพุ่นแล้วก็ เป็นทางพุ่นทุกคน จะลายลงพุ่นนะ หาเล็บเบิ่งห้อยหมูห้อยฟ้านก็ เห็นมันเข้ามาบ่อนนี้นะ ห้อยมันก็บ่เห็น เอาอันเปิ้นผาน้อยตัวนี้ทุกคน ไป เลาะไปจนชุดนะทุกคน แต่ว่ามีห้อยสัตว์เข้าไปนะ เก้งสิเก้งนะเป็นคือแบบทางแบบเป็น แบบลัดไปแบบทางอื่นนะนะ ทาง แบบสมัยโบราณพวกอะไรทุกคน แต่ไปเลาะไปจนชุดแล้วก็บ่มีไปเลยทุกคนเลย หาเองทุกคน ไปทุกคนเลยวันนี้ก็ ไปหาเลาะเบิ่งนั่น ทางหมูขึ้นมากลางด่านนะทุกคน หมูขึ้นมาหาคบมากระแตอยู่ตามด่าน ไปหาเลาะเบิ่งทางมันขึ้นมาแต่ลูกผู้พุ่นนะ นี่ทุกคนเลย มันหากระดุดเมื่อวานนี้นะน่ะแห้งแล้วนี่นะ มันหากระดุดเมื่อวานนี้มันแดดเมื่อวานนี้มันแห้งทุกคน มันดุดนะ มันดุดนะ เต็มมาเลยทุกคนเลย เดี๋ยวจะไปหาบางทางมันขึ้นมาแต่ลูกผู้นะ พอดีมันขึ้นมาซ้ำขับนะทุกคนเลย นะห้อยมันนะ ห้อยมันกลับขึ้นพุ่นนะ มันมาแบบตัวนี้ทุกคนเลย มันแมบเก่าแล้วนะตัวนี้นะ ห้อยมันดูดเลาะโค้ยขึ้นไปเลย มันหักกระไปไม่ไหมทุกคนนี่นะ ยังเป๊ะๆอยู่เลย มันหักกระไปทุกคน นำมึงก่อนนะ มันหักกระดุดไม่ไหมนี่นะ มันหักกระดุดนะน้ำนะ อยู่นะ น้ำมันคุ้นอยู่นะนี่ นะทุกคน มันมุ่งหน้าขึ้นเทิงไปนะ ติดน้ำมีแต่หอยมันดูดทั้งหมดทุกคนเอ้ย เห็นหมดแล้วนี่ หมดแล้วเนี่ยเอานี่ นะ แตะอยู่ทุกคนในแถวเพิ่งกัน มันกินมาก หอยมันดูดทั้งหมดทุกคนนะแตะอยู่นะ นี่แม่นหมดแล้วนี่ อันนี้ก็หักกระเหี่ยวนะมันดูดกินนะ น่าจะเมื่อคืนนี้บ่ มือมือเสานี่สามแจ้งนี่ทุกคนนะ เอะอยู่นะ กินนะ ดูดแถวนี้นะหมุนหมดเลยแถวนี้นะ ต้องมันเราไปอยู่บนเลือแล้ว มันยำไหมอันนี้นะทุกคน มันยำไหมนี่นะโกงอยู่นะนี่ มันครบนะ เดี๋ยวจะหาเลาะเบิ่งอัน ทางมันขึ้นมาแต่รูปผู้ก่อนทุกคนนะ จะหาเลาะเบิ่งนะ เลาะเบิ่งบอลมันทางขึ้นทางลงมันนะ ที่ไปไปเฟิร์กอยู่หันแหละทุกคนนะ นะ หาเบิ่งทางมันขึ้นมากะบ่เห็นทุกคนเลย หาเก็บเบิ่งหมดแล้วก็บ่เห็นจักมันขึ้นหมดเลยทุกคนเลย แต่ก็ว่าสิขึ้นมาแล้วหาเห็นแล้วสินั่งฝึก แล้วก็บางทีมันขึ้นมาทุกคนเลย แต่มาหาเบิ่งแล้วมันบ่เห็นทุกคนเอ้ย หอยมันดูเจออยู่ลุบอยู่ หลุมพุ่นน่ะแต่แต่อยู่ทุกคนเลยมันกินนะ มัน บ้านนะ เฮาก็ พูดแหละทุกคน เดี๋ยวลงไป เบิ่งกลมให้ตัวเฮายิงเอานกสองตัวนั่นแหละ เลาะลงไปพุ่นนะ เลาะไปเบิ่งว่ากันมันนกเลิงกันมันยังเข้าอยู่กาที่นางเฟิกทุกคนไป ไป ติดตามมาส้มไปน้ำกันพุ่นแหละทุกคนนะ มาให้พุ่นแหละ คืออากามันบ่เห็นจ้ำทุกคนนะ มาหาเบิ่งทางหมู่กัน ไปเบิ่งกบมาให้พู้นแหละ กบมาให้อยู่รูปุ้นพัด เอาขึ้นมากะมันค้ำเลย ค้ำแล้วลงไปพอดีเฮาลงไปฮอดเฮาขึ้นมากับพอดีค้ำด้วยแล้วก็บ่ได้ลงไปซ้ำทุกคนเลย น่าจะโหยแล้วล่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะมันอยู่รูปปุ๊ มาก็มาให้กะ ได้ยิงอีกตัวหนึงทุกคน ตกเลยนะ นะทุกคน นกเลิงนะ เลยนะ ถือว่าได้สามตัวทุกคนนะ เดี๋ยวสินัง เพิ่มจักนิดจักน้อยทุกคนนะ ก็สิกลับลงไปไห้พู้นแหละ กลับลงไปยามแหวเนี่ยทุกคนนะ แหวกับบริยามได้สองทิศแล้วนะแหวหมูนะ แหวหมูแหวฟ้านนะบริยามสองทิศเลย เนี่ยทุกคนเลย นกเอิงนะ จะฟังเมื่อกี้นิดน้อยก็ทุกคนนะมันบ่เข้าแล้วก็จะได้มือนะ ทุกคนเลย มานี่ก็ได้ยิงไก่ป่านะทุกคน ไก่ป่าไก่แม่ทุกคนเลย มายามเหี่ยหมูผัด เห็นป่ามันกระตาทุกคนเลย ควายเลยยิงไก่ป่าทุกคน ชุดหมูกะมันลิทุกคนนะมันเห็นเสือเหี่ยวนะ หาไก่ก่อนทุกคนนะ ขอยิงอยู่ไม้นี่นะ มันงออยู่ไม้นี่ขอยิงนะ หามันก่อนทุกคน ถือหรือบ่นะ น่ะหนนะยังติดไม้อยู่นะ หนนะติดไม้ทุกคน มันปิ้นงอนมาเจอนะ น่ะหนนะกระปอกกระปอยอยู่ทุกคนนะหนนะ หนนะไปจุ่มไปจุ่มอ้อ แต่ว่าว่าไก่ มันจะอยู่หรือบ่นะ สงสัยได้แตะหนแล้วทุกคนนะ นี่นะ หนนะ ไปจุกอ้อทุกคนนี่ ไก่ป่าตรงใหญ่นี่นะไก่หมีนะ วนนะใช่ไหม มันเป็นงอนเชียวนะ ตาอยู่นี่นะหนยังติดอยู่นี่อยู่ทุกคนนะ หาไก่ก็บ่เห็นครับทุกคนเลย ได้แต่หนนี่แล้ว เห็นหมูก็ มันลี่ทุกคนเลย ฝนตกเชื่อแหละ มันตกสายมันอะมันอ้อทุกคนเลย สายเหี่ยวนะ ฝนตกแล้วมัน ฝนถือเพื่อแล้วมันปืดเธอเห็นสายเหี่ยวหมด เสียดายทุกคนนะ ตอนนี้ ยามแหหมูกะ มันลี่นะทุกคน ฝนตกแล้วมันเห็นเสือนะ มันเห็นเสือแล้วมันลี่ทุกคนนะโอ้โหเสียดาย หมูหมูนะ หมูประมาณห้าหกเจ็ดโตนี่แหละ มันขึ้นแล้วมันขึ้นไปเฮือนเหี่ยวควายแหละ ขึ้นไปแล้วมันเห็นเสือ เห็นสายเหี่ยวนะเห็นเสือควายนะ มันเห็นแล้วมัน มันถอยขึ้นทุกคนนะ ถอยขึ้นกลับขึ้นนะ ถอยกลับขึ้นแล้วก็ไปทางไม้ทุกคนนะโอ้ จังว่าเสียดายทุกคนเอ้ย หมูนาขึ้นไปเชื่อเหี่ยวก็เด้ก็เด้ขึ้นไป ขึ้นไปพอ มันเห็นสายเหี่ยวทุกคนนะ สายเหี่ยวนะคือบัดค่อยไปเบิ่งแล้วโอ้จังพ่อมันยังบ่ขึ้นไปเชื่อเหี่ยวนะ มันขึ้นไปแล้ว มันบ่ห้ามบัดนี้ ขึ้นไปแล้วมันซึ้งมันซึ้งมันเห็นสายเหี่ยวแล้วมันถอยขึ้นบัดนี้ทุกคนเลย หอยมันอยู่มันหยีมัดถอยขึ้นมันกูโตทุกคนในหมูนะ แล้วถอยแล้วก็ไปขึ้นข้างไม้ ขึ้นทางไม้แล้วก็เกลียวไปพูดทุกคน โอ้เสียดายทุกคนเลย ห้าหกเจ็ดโตทุกคนเลย หอยมันมีตัวหอยใหญ่ทั้งหมด เอ้าบัดนี้ก็ลุ้นพุ่นแล้วทุกคนเลย มายามอีฮานาพุ่นแหละ ประมาณสองทิศสามทิศอะไรที่มายามทุกคนนะ มันจะเป็นแนวเลยเลย อ้าวบ่มีเสื้อบ่มีโลดนะบ่มีสายโลดนะ เอาเสื้อควายเฮ็ด นี่ก็สิไปกลับไปไห้พุ่นแหละทุกคน กลับไป แล้วก็สิเมื่อเลยทุกคนนะ ได้เฮ็ดครบไปกินเฮาบ่ได้ขึ้นมา นอนนะขึ้นมาแล้วก็ล้มหาอยู่หากินแล้วก็กลับมาบ้านทุกคนนะ มาวันนี้ก็ โจะไว้ช่ำนี้แหละทุกคนนะ คลิปหน้าคลิปในพบกันใหม่ทุกคน